สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีตำนานของต้นแก้วค่ะ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมาแต่โบราณนะคะ คุณยายจะมาเล่าให้ฟังค่ะ คนไทยโบราณเนี่ยเชื่อว่าบ้านใดเนี่ยปลูกต้นแก้วไว้ก็จะทำให้คนในบ้านเนี่ย มีความดี มีคุณค่าสูง เพราะคำว่าแก้วเนี่ยหมายถึงสิ่งดีมีค่า เป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วไป โดยเปรียบเทียบของที่มีค่าสูงเสมือนดั่งดวงแก้ว นอกจากนั้นยังเชื่อว่าจะทำให้คนในบ้านมีจิตใจเบิกบาน เพราะคำว่าแก้วคือความสะอาดสดใส สำหรับในต่างประเทศนะคะ อย่างชาวชวานะคะ ชาวเกาะชวา เขาก็มีความเชื่อว่าต้นแก้วเนี่ยสามารถช่วยขับไล่วิญญาณร้าย แล้วก็ช่วยในการ ปัดเป่าโรคร้ายต่างๆ แล้วก็ยังนำความสุขสมหวังมาให้ อีกทั้งยังถือเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์ โดยมีตำนานเล่าว่า สุลต่าน แห่งยอกกากาตา มักจะหาที่สวยสงบพักจิตใจ แล้วก็รวบรวมสมาชิกนะคะ มาใต้ต้นแก้วนะคะ ใกล้ๆกับต้นแก้ว ก่อนที่จะเสด็จไปร่วมประชุมเรื่องบ้านเมือง ก็จะพักผ่อนก่อนนะคะ ที่ใกล้ๆกับต้นแก้วนะคะ นอกจากนี้ในพิธีแต่งงานดอกแก้วเนี่ยยังเปรียบเสมือนคำอวยพร ให้ใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุข แล้วก็ความหอมนะคะ ชีวิตคู่เนี่ยก็จะได้หอมหวานเสมือนกลิ่นแก้วอีกด้วยนะคะ ต้นแก้วเนี่ยมีกำเนิด ในเอเชียใต้ค่ะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จีน แล้วก็ออสเตรเลียค่ะ เรามาดูลักษณะเลยค่ะ ลักษณะของต้นแก้วนะคะ ลองดูต้นนะคะ ต้นนี้โอ้โหปลูกมาเป็น 20 ปีแล้วค่ะ ต้นแก้วนะคะ จะเป็นไม้ยืนต้นค่ะ ขนาดปานกลาง อย่างต้นนี้คุณยายก็ปลูกมาเกือบ 20 ปีแล้วนะคะ เปลือกนะคะ จะเป็นสีขาวปนเทาค่ะ อันนี้ต้นแก่แล้วก็จะออกเทาดำๆเลยค่ะ ใบนะคะ ลองดูใบค่ะ ใบก็จะเป็นช่อค่ะ สีเขียวเข้ม มีต่อมน้ำมัน เมื่อนำมาขยี้ก็จะมีกลิ่นฉุน แล้วก็มีน้ำมันติดมือเลยค่ะ ทีนี้มาดูดอกเลยค่ะ ดอกนะคะ เป็นสีขาวค่ะ ช่อใหญ่ค่ะ ออกตรงปลายกิ่งค่ะ แต่ละดอกนะคะ ดอกเล็กๆเนี่ยค่ะ ก็จะมี5กลีบค่ะ แล้วกลิ่นเนี่ยหอมมากเลยค่ะ ถ้ามีผลนะคะ ผลก็จะเป็นรูปไข่ลีลีค่ะ ผลอ่อนจะมีสีเขียว ถ้าผลแก่ก็จะเป็นสีส้มค่ะ ภายในก็จะมีเมล็ดนะคะ ส่วนการปลูกเนี่ยจะปลูกลงดินแบบคุณยายก็ได้ค่ะ คุณยายปลูกลงดินเลยนะคะ หรือจะปลูกในกระถางก็ได้ค่ะ วัสดุปลูกก็จะเป็นดินร่วนค่ะ 2 ส่วน ปุ๋ยคอก 1 ส่วนค่ะ ส่วนการรดน้ำนะคะ ก็สัปดาห์หนึ่งครั้งหนึ่งหรือ 2 ครั้ง แต่ว่าของคุณยายเนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าปลูกลงดินใช่ไหมคะ ส่วนมากก็จะอาศัยเทวดาเลี้ยงค่ะ ก็คือหน้าฝนฝนตกลงมา แต่ถ้าไม่ใช่หน้าฝนคุณยายก็จะรดน้ำประมาณเนี้ยค่ะ สัปดาห์ละ1ครั้ง หรือเวลาไม่ว่างอาจจะ2สัปดาห์ครั้งก็ได้นะคะ ชอบแดดค่ะ ตรงนี้ค่ะถูกแดดทั้งวันเลยค่ะ ชอบแดดนะคะ การปลูกเพื่อเป็นสิริมงคลเนี่ยควรจะปลูกไว้ทางทิศตะวันออกค่ะ แล้วก็ควรจะลงปลูกในวันพุธ เพราะมีความเชื่อว่าการปลูกเพื่อเอาประโยชน์ทางดอกเนี่ยควรจะปลูกในวันพุธค่ะ ส่วนประโยชน์ทางสมุนไพรนะคะ เริ่มจากใบเลยค่ะ ใบจะมีรสเผ็ดและขมช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย ส่วนรากก็ทำให้การไหลเวียนของเลือดลมดีค่ะ ดอกและใบจะช่วยอาการวิงเวียนศีรษะ และอาการไอนะคะ ถ้าเป็นรากก้านใบสด ก็จะนำมาใช้เป็นยาชาระงับอาการปวดได้ค่ะ ส่วนใบแห้งก็นำไปเป็นส่วนผสมกับสมุนไพรอื่น เพื่อใช้เป็นยาแก้ปวดกระเพาะนะคะ รากและใบสดเนี่ยสามารถนำมาต้มนะคะ แล้วก็ชะล้างบริเวณที่ถูกแมลงกัดต่อยค่ะ แต่ว่าการนำมาทำเป็นยาสมุนไพรเนี่ยต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ ถึงจะรู้อัตราส่วนนะคะ ปริมาณที่ใช้นะคะ ไม่ใช่ว่านำไปใช้รับประทานเองได้นะคะ ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นค่ะ คลิปนี้คุณยายก็เล่าตำนานและก็ประโยชน์ของต้นแก้ว ให้ได้รับฟังกันแล้วนะคะ หวังว่าจะทำให้ทุกท่านมีความสุขในการใช้เวลาว่างนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกับสาระดีๆ และต้นไม้สวยๆ กันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ